พูดถึงธรรมะจริงๆ แล้วมันไม่มีใครเป็น ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครบรรลุอะไร ไม่มีใครได้อะไร ไม่มีใครเสียอะไรทั้งนั้น มีแต่ธาตุแต่ขันธ์มันอยู่มันเป็นของมัน ได้ก็เรื่องของมัน ไม่ได้ก็เรื่องของมัน ตามเหตุตามปัจจัยของมัน พวกเรามันไม่อย่างนั้นสิ เอาแต่ความมีความเป็นความได้นั่นแหละเข้ามา ปฏิบัติก็อยากจะได้ พอทำก็อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็น มีแต่ตัวกูของกู มีเรามีเขา อัตตาตัวตนขึ้นมาเต็มที่ ถ้ามันทำลายอัตตาตัวตนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะปล่อยวาง <coughs> ความรู้สึก ความยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ได้ มันก็นิพพานไม่ได้ ไปนิพพานไม่ได้ นิพพานไม่ต้องไปไม่ต้องมา นิพพานไม่มีไปไม่มีมาหรอก นิพพานไม่ใช่เมืองสวรรค์ ไม่ใช่เมืองแก้วอะไรที่ไหน ไม่ใช่วิมานอะไรที่ไหนหรอก ถ้าปล่อยวางในธาตุในขันธ์ได้ มันก็นิพพานเท่านั้นแหละ นิพพานตอนยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ยึด มันไม่ยึดในตัว กายมันก็ไม่ยึด ใจมันก็ไม่ยึด ผู้รู้มันก็ไม่ยึด คือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ มีแต่ความว่างเปล่า อยู่ก็อยู่ด้วยความว่างเปล่า ทำก็ทำด้วยความว่าง ปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วยความว่าง คืออยู่แบบไม่มีตัวตน อยู่กับความว่าง ทำก็ทำด้วยความว่าง ทำงานก็ทำด้วยความว่าง ว่างจากความรู้สึกที่เป็นตัวเป็นตน เป็นอัตตาตัว ความว่างจากความยึดมั่นถือมั่น อยู่กับโลกเนี่ย ทำงานอยู่กับโลกเขาเนี่ย อยู่กับเพื่อนกับฝูงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเรา ทำงานด้วยความว่าง ว่างจากความอะไร ความยึดมั่นถือมั่นในกิจการงานทั้งหลาย แต่ทำตามเหตุตามปัจจัยเท่าที่เราทำได้ เรียกว่าทำงานด้วยความว่าง ทำงานด้วยจิต ทำงานทุกสิ่งด้วยจิตว่าง ก็คือว่างจากความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ก็เมื่อมันไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันทำอยู่ มันก็ไม่ทุกข์ มันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันเป็นอยู่ ในสิ่งที่กายมันเป็นอยู่ มันก็ไม่ทุกข์ พูดอยู่ คิดอยู่ ทำอยู่ มันก็ไม่ทุกข์ มันไม่ทุกข์กับความคิด ความอ่าน การกระทำของมัน ทางกายวาจาใจ มันก็เลยไม่ทุกข์ เห็นไหม แล้วตายไปมันก็นิพพานเท่านั้นแหละ พูดถึงนิพพานมันก็ไม่รู้จักอีก มันก็เข้าใจแต่ว่านิพพานน่ะคือสวรรค์ คือเมืองแก้ว มีปราสาทราชวังนะ ต้องเข้าต้องออก เอ๊ะ นิพพานนี่มันมืดหรือเปล่านะ เอ๊ะ นิพพานนี่มันสว่างหรือเปล่า ต้องไปต้องมาต้องเข้าต้องออกหรือเปล่า มันหนาวไหม มันมีอะไรไหม เนี่ย ให้ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ มันก็เลยมีแต่ความสงสัยอยู่นั่นนะ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติรู้เห็นตามความเป็นจริงท่านก็ไม่สงสัย ไม่ต้องถามใคร พุทธเจ้าอยู่ตรงหน้าก็ไม่ถาม รู้ก็เหมือนไม่รู้ เห็นก็เหมือนไม่เห็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เหมือนไม่มี มีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เหมือนไม่มี เพราะมันไม่มี มันไม่มีและมันก็ไม่เป็น มันก็เลยไม่ได้บรรลุอะไร ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้รู้อะไรทั้งนั้นน่ะ รู้ก็เหมือนไม่รู้ ถึงบอก รู้ก็เหมือนไม่รู้ เห็นก็เหมือนไม่เห็น มีตา มีหู จมูก มีลิ้น มีกาย มีใจก็เหมือนไม่มี อยู่ก็อยู่ไปอย่างนั้น อยู่แบบโลกโลกเขาอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นพระก็อยู่อีกแบบหนึ่ง เป็นฆราวาสญาติโยมก็อยู่อีกแบบหนึ่ง สร้างเหตุสร้างปัจจัย <coughs> อยู่ตามเหตุตามปัจจัย มันจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง มันปล่อยของมันเอง ไม่มีใครไปปล่อยมันหรอก ไม่มีใครไปทำมันหรอก มันรู้มันก็รู้ของมัน มันปล่อยมันก็ปล่อยของมันเอง มันจะเป็นก็เป็นของมันไปนะ อย่าไปเป็นกับมัน มันจะคิดก็เรื่องของมัน อย่าไปคิดกับมัน ใช่ไหม มันก็เหมือนกับการแยกความคิดออกนั่นแหละ เหมือนกับการแยกธาตุแยกขันธ์ออกอย่างที่พูด ถ้ายังแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาพูด ใช่ไหม เพราะมันแยกออก มันคนละอย่างคนละส่วนกัน นั่นแหละธรรมะ มันไม่ได้แยกว่า <coughs> ต้องเป็นเด็ก ต้องเป็นผู้ใหญ่ ต้องเป็นผู้ชาย ต้องเป็นผู้หญิง ต้องเป็นนักบวช ต้องเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธเท่านั้น ไม่ใช่ ธรรมะมันไม่ได้แบ่งแยกอย่างนั้น ธรรมะมันไม่ได้แบ่งแยกว่าต้องแบ่งแยกชาติศาสนา ไม่ใช่ ต้องแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ไม่ใช่ จะชาติไหนวรรณะไหนศาสนาไหนก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน มันก็มีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกันนั่นแหละ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ธรรมะมีอยู่กับทุกคน ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ รู้ได้ เห็นได้ ปล่อยวางได้ นิพพานได้เหมือนกันหมด เพราะมันเป็นอันเดียวกัน มันไม่ได้แยก ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ ที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านตรัสรู้ ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายท่านได้สอนอบรมมาเนี่ย มันไม่ได้แยกชนชั้นวรรณะศาสนาต่าง ไม่ใช่ คุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม จะมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหน เป็นคนจน เป็นคนรวย เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นนักบวช ไม่บวช ไม่ เพียงแค่คุณมีสติ มีสัมปชัญญะอยู่กับตัว ฝึกอยู่อย่างนี้ ทำตัวให้ตื่นรู้อยู่อย่างนี้ ตื่นรู้อยู่กับตัวเอง อย่าไปสนใจภายนอก อย่าส่งจิตออกนอก ฝึกจิตฝึกสติก็ให้ฝึกอยู่ในฐาน เหมือนทหารที่เขาฝึก เขาก็ฝึกอยู่ในฐานของเขา ในเขตของเขา จนกว่าเขาจะมีอะไร มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ จนเฉลียวฉลาด จนพร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะออกศึก การฝึกจิตหรือการฝึกสติของเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ฝึกอยู่ในฐานในกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ เดี๋ยวมันก็รู้ของมันขึ้นมาเอง เพียงแต่พวกเรามันยังรู้ รู้ของเรามันยังเป็นอัตตาอยู่ ยังเป็นเราอยู่ แต่พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ท่านไม่เหมือนกับเรา ท่านรู้ แต่รู้นั้นไม่ใช่ท่านรู้ เป็นธรรมชาติที่มันรู้ของมันเอง ท่านไม่ยึดในผู้รู้นั่นแหละ ไอ้ที่บอกว่าทำลายผู้รู้ ทำลายผู้รู้ ทำลายยังไง พบผู้รู้แล้วทำลายผู้รู้นะ คนไม่รู้ คนมันโง่ก็ไปตัดสินเอาง่ายๆ ว่าทำลายยังไง การที่ท่านพูดว่าทำลายพบผู้รู้ ทำลายผู้รู้ ก็หมายถึงว่าไม่ยึดมั่นในผู้รู้ ไม่มีใครไปทำลายมันหรอก ไม่มีใครไปทำอะไรมันทั้งนั้น ถ้ารู้ขึ้นมาแล้วยังเป็นอัตตาอยู่ ยังบอก ยังเป็นยึดมั่นถือมั่นว่าเรารู้เนี่ย มันไม่ใช่ ก็ยังเป็นอัตตาอยู่ แต่เมื่อรู้แล้วก็ปล่อยวางในผู้รู้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในผู้รู้ นั่นแหละท่านเรียกว่าทำลายผู้รู้ ปล่อยมันไปสิ มันจะรู้ก็เรื่องของมัน มันไม่รู้ก็เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเราที่จะไปรู้กับมัน ไอ้ตัวรู้มันก็เป็นอนัตตา เป็นธรรมะอันหนึ่ง เป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน นี่จะไปเอาผู้รู้มาเป็นเรารู้ มันไม่มีใครรู้หรอก มีแต่ธรรมชาติที่มันรู้ของมันเอง นี่ท่านบอกว่าทำลายผู้รู้